สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวจะพาไป กินเป็ด ที่อร่อยอีกเจ้าหนึ่ง นะครับในแถวบ้านฉางสัตหีบอะไรเงี้ยครับ น้ำมนต์ครับเป็ด เป็ดพะโล้เป็ดป้อยชายของ บ้านฉางครับสั่งได้ร้านผมก็สั่งที่นี่ครับถ้าเกิดมันเป็ดไม่เยอะก็สั่งที่นี่ครับ เป็ดเยอะเราก็จะทำเอง อร่อยครับเนื้อนุ่มครับเนื้อนุ่ม อร่อยยังไงก็เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมจะพาไป ดูน้ำมนต์รถเข็นแล้วก็ลักษณะอะไรอย่างเงี้ยครับผมน้ำมนต์ไงเจอก็เรียกใช้บริการกันได้ครับ นี่ ดู วิธีการสับเป็ด นี่มาซื้อเป็ด อร่อยที่สุดในละแวกนี้ก็แล้วกัน กี่ตัวสองตัวใช่ไหมน้ำมนต์
ครับผม สองตัวครับหมอต้องใส่ผักชีไหมครับ
ใส่ด้วยใส่ด้วย
ครับ ไม่ถามเห็นบอกเอาไปให้หลาน
ก็ไม่กินด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
วันเกิด
แต่ตัวนี้จะเป็นของตัวนี้จะอร่อยกว่า
ได้ไส้อร่อยมาก จานนี้ผ่านหน้าโรงพยาบาลเราด้วยนี่ ผ่านหน้าโรงพยาบาลกี่โมงน้ำมนต์
ปกติผมจะผ่านจุดนั้นประมาณ4:30นะครับสี่อยู่ในเกณฑ์4 โมงนะมีแต่ช่วงนี้ออกเยอะมาก
4:30แล้วจอดไหนบ้างเนี่ย
ผมจะจอดปั๊มนะครับตรงปั๊มหัวนำบินนะครับ
ปั๊มปตท.หัวสนามบินฮะ
ใช่ครับจอดอยู่ประมาณทุกวันวันละประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ต้องจุดนั้นจะอยู่จุดนั้นประมาณ4 โมงครับ
4 โมงถึงจุดนั้น
ครับ
แล้วก็ไปไหนอีก
ก็เข้าช่องเลยครับ
เข้าช่องเลย
ครับช่องสมัยสารเลยครับ
ไม่ได้แวะบ้านพักอะไรไม่ได้เข้า
ไม่ได้แวะครับเพราะว่าผมตรงดิ่งที่เดียวเลย หมออันนี้ทำเป็นชุดไหมฮะ
ทำเป็นชุด
ชุดละตัวชุดละตัวเนาะ
ชุดละตัว
ครับ
ไม่ใช่ใส่รวมหมดเลยแล้ว
อ๋อใส่ไปรวมกันได้เดี๋ยวไปแยกเอง
แบ่งแยกเอาแต่น้ำมาไปถุงเดียวก็พอมั้งน้ำมาไปแค่นั้นก็พอมั้ง
น้ำวันนี้อร่อยนะฮะ หอมหวานหน่อยครับน้ำวันนี้
เอาไปสองเลยก็ได้
ครับผม น้ำค่อนข้างหอมหวานหน่อย
เป็ดตัวใหญ่นี่ปกติขายเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อผมขายอยู่25 แต่
อันนี้เขาเรียกเป็ดอะไรโป๊ยชาย
เชอรี่ครับผม
เชอรี่
ครับแต่สัตหีบวันนั้นผมไปเห็น เขาขายนะเขาขายตัวหนึ่ง200,000นี่ของเยอะเลย
ตัวเล็กนี่เป็ดอะไรเป็ดไล่ทุ่งเหรอ
เป็ดฟาร์มเรานี่ครับเป็ดเป็นเป็ดก็แบบชุดเดียวกันไร่ทุ่งแหละฟาร์มตัวเดียวกันครับผม
วันหนึ่งทำเยอะไหมน้ำมนต์
วันหนึ่งก็ตก100 กว่าตัวครับ
100 กว่าตัว
ครับผม คือช่วงนี้จะเป็นแบบช่วง เมื่อก่อนเนี่ยจะวันหนึ่งก็ตกประมาณวันถึงสองหลักสอง 200 200กว่า
อืม
มีปีนี้แหละครับเหลือแค่วันละ100กว่าตัว <laughs> มีปีนี้ครับ
<laughs> โควิด
ใช่ครับผม
เป็ดติดโควิด
ครับปีนี้100กว่าตัวมัน
อืม
ถือว่าสุดยอดแล้วออกวันละ100กว่าตัวนะฮะ ก็มีส่งด้วยอะไรด้วยแล้วเบ็ดเสร็จแล้ววันละ100กว่าตัว
อืม เอาน้ำจิ้มด้วยเนาะ
ครับผมครบหมดแล้ว
น้ำจิ้มนี่ใส่ขวดแก้วเพื่อ
อ๋อมีคือบางเจ้าขอเหล้าที่เขาเคยกินอ่ะเขาจะรู้เขาขอสูตรขี้เมา
มันเป็นยังไง
เป็ดขี้เมาฮะ ก็ของผมมันเป็นสูตรตัวนี้คือว่าเริ่มแรกผมก็ คือเรากินกันในวงเนี่ยครับ
อืม
พอทำไปทำมาเราก็เลยคือสับเป็ดเสร็จปั๊บน้ำพะโล้ห้ามราด น้ำจิ้มโรยแล้วก็กลับถุง
เหรอ
ครับแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อเขย่าอะนะ
คือกัดแล้วเขย่าใช่ครับ
เออ
แล้วกลายเป็นเป็ดขี้เมา
เอาแล้วน้ำจิ้มนี่กับน้ำจิ้มนู่น
ตัวเดียวกันฮะตัวเดียวกัน
อ๋อตัวเดียวกันนะ
ครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เวลาสูตรขี้เมาจะใช้เยอะนิดนึง คือเหมือนจะเขย่าให้ เข้ากันแล้วก็น้ำพะโล้ไม่ต้องใส่มันจะออกรสจัดๆได้ครับนี่ก็มีผมใส่ถุงใหญ่ให้
เหรอ เท เทให้ผมถุงหนึ่งได้ไหม อ๋อเหรออ๋อใส่ไปแล้วใช่ไหม
ครับเดี๋ยวผมลอง ครับเดี๋ยวเอาในขวดมากัน
เขย่าเองไหม
อย่าลองเขย่าสูตรน้ำมนต์ดู
ก็เรียกเป็ดขี้เมาครับผม
อ๋อเหรอ
ลูกค้าประจำที่เคยกินนี่
คือเขาไปดัดแปลงทำเอาเอง
อ๋อหมอจะทำเองได้ผมเองผมก็ผมทำให้ลูกค้าแล้ววันนี้ลูกค้าติดใจ
ไม่ อ๋อเขย่าเขย่า
ครับ คือ
ใส่เยอะไหม
ก็
น้ำมนต์ใส่ให้ผมเท่าที่น้ำมนต์ในนี่เลย
อ๋อจะใส่ในเราเด็กกินได้เหรอครับ
เอาไปถุงแดงมันมีสอง
ไม่ใช่ไปเขย่า
อ๋อได้ได้ได้ครับ
ไม่น้ำมนต์คำนวณไปเลยว่า
ได้ครับได้
ถุงหนึ่งใส่กี่
ใส่ตัวหนึ่งเลยฮะ
เออตัวหนึ่งเลยนะ
เนี่ยครับ ใช่ครับนี่แหละฮะ
เออ
ตัวหนึ่งเอาใส่เสร็จแล้วก็คือถุงแบบผมอย่างเงี้ยถุงร้อนอย่างเงี้ยพอใส่ปั๊บผมก็จะ กำปากถุงอย่างนี้ไว้แล้วก็กลับพลิกข้างให้เทเพราะมันจะย้อนลงมา
อืม อืม
แล้วกลับไปทีก็กลายเป็นสูตรที่มาเข้าเนื้อครับใช่ครับ
เข้าเนื้อ อร่อย
โอ้ กินเรียกว่า คอเหล้าเนี่ยกินหายเมากันบางที
เป็ดโป๊ยชายเป็นเป็ดอะไร
เชอรี่ครับผม
เปิดชื่อ
อ๋อเชอรี่กับไอ้โป๊ยชาย นี่
อ่า
มีเลือด
เนื้อไส้กระเลือดครับผม
อืมปกติขายอยู่ถุงเท่าไหร่
ผมขายต้อง30ครับผม
เป็ดเล็กนี่ตัวเท่าไหร่
เป็นเล็กมีถ้าเป็นราคาส่งผมจะส่งอยู่อย่างหมอส่งผมส่งอยู่120แต่
ที่น้ำมนต์ขายอ่ะ
ที่ขายก็จะมี120จะเล็กแล้วก็104
140ไอ้ตัวใหญ่นี่นะที่ขาย
ครับ ตัวใหญ่นี่ขายอยู่25ถึง28
25 ถึง 28
ครับผม
อืม มันเหมือนห่านเหมือนกันนะ
เหมือนครับเหมือนแล้วยิ่ง
น้ำมนต์เคยทำห่านไหม
เคยครับเคยครับ
แล้วห่านมันแตกต่างจากเป็ดยังไง
ห่านคอจะยาวกว่าครับแต่ละก็ละอย่าง
ไม่ใช่เนื้อการกินของเนื้อ
อ๋อเนื้อจะอร่อยกว่า
เนื้ออร่อยกว่าใช่ไหม
อร่อยกว่าเนื้อนี่จะเข้าไข่เหมือนกับเป็ด บาร์เบอรี่ครับผมคือเนื้อจะไม่มัน
ไม่มันนะ
ครับไม่มัน
เออแต่เป็ดมันมันนะ
ใช่ครับเป็ดออกมันนิดนึง
อืม
นี่อันนี้ต่างหากนะหมอ
จ้ะจ้ะ
อันนี้มันธรรมดาถ้าอย่างนี้สูตรขี้เมาครับ
ครับครับ
จ้ะ
แยกถุงมาได้ไหมเดี๋ยวงง
แยก ได้
มันเหมือนกันก็เอาน้ำจิ้มนี่ไปนู่น
เหมือนกันแต่นี่จะเยอะกว่า
เดี๋ยวไปลองสูตรขี้เมามันไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเมาแล้วโทรมาว่าน้ำมนต์
ครับผม ก็ ได้เลยครับผมอย่างเงี้ยเทให้หมดเลยแล้วก็อย่างที่บอกอะ
อืม
กำปากถุงไว้หมุนนิดนึงแล้วก็แต่ถ้าผม
กระจอกกระชอกกันนะ
ครับผมก็เหมือนก็เลยเขย่าแล้วคือพอลงไปถึงแล้วก็กลับไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็กลับไปถึงเหมือนเดิมมันก็จะลงเข้าซึมเข้าเนื้อครับ
อืม อืม อืม
เท่าไหร่นี่
อ่ะ
ของหมอป๋อง
เท่าไหร่
ทั้งหมดประมาณ200ครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้
200ไงเราบ้า
300พอครับผม300 300พิเศษฮะเหมือนเดิม
ขอบคุณมากนะมน
อันนี้ด้วยนะ
มาถึงที่ครับทั้งหมดเลย หมอของหมอพิเศษอยู่แล้วมาถึงบ้านเลย <laughs> เพราะลูกค้าประจำผมเอาแค่300พอครับ
เออ ครับ ครับ วันนี้เป็ดน้ำมนต์บ้านฉางนะครับเป็ดน้ำมนต์บ้านฉางผมทานแล้วรู้สึกว่า รสชาติดี มันไม่มากเค็มกำลังดีแล้วก็อย่างหนึ่งก็ใช้เป็ดคุณภาพ เป็ดเป็นเป็ดไล่ทุ่งจริงๆแล้วเอามาทำเนื้อมันจะแน่นแต่เราดูเนี่ยเหมือนตัวมันจะผอม แต่จริงๆคุณภาพเนื้อเหมือนไก่เลี้ยงกับไก่บ้านนะครับผมราคา แต่คุณภาพครับน้ำมนต์ ยังไง มันก็มีผ่านมาตั้งแต่บ้านฉางยันโรงพยาบาลสิริกิติ์เขาจะมีหยุด ปั๊มปตท.ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลสิริกิติ์1จุดนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ตรงนั้นก็ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งถึง5 โมง 4 โมงถึง5 โมงอยู่ประมาณช่วงนี้ครับผม แล้วก็ ผ่านโรงพยาบาลสิริกิติ์เข้าไปในช่องแสมสาร วันหนึ่งก็100ตอนนี้100 กว่าตัวแต่ก่อนเขาขายได้200-300 ตัววันหนึ่ง ตอนนี้100 กว่าตัวหมดครับ น้ำมนต์บ้านฉางครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับเฮียป๋องนะครับพากินนะครับ